นางรัตนามาลากรนะคะ ซึ่งแต่ก่อนจะทำนามาปรับปรุงเป็นร้านกาแฟ อาหารตามสั่ง อาหารจานด่วนนะคะ จึงเป็นที่มาของร้านชื่อว่าร้านริมทุ่งคาเฟ่ เมนูเด็ดของร้านเราที่ลูกค้ามาแล้วจะต้องสั่งตำเหลาเหลาทะเล แล้วก็จะมีปลาทับทิมทอดน้ำปลา หมูสามชั้นทอดน้ำปลานะคะแล้วต้มยำปลากระพง เมนูเราจะเน้นประเภทอาหารประเภทปลานะคะทางร้านเนี่ยก็จะใช้อาหารที่สดใหม่นะคะ ในการปรุงอาหารเนี่ยอย่างเช่นน้ำยำเนี่ยเราจะทำแบบใหม่เลยโดยไม่ได้ทำน้ำยำไว้นะคะทุกทุกทุกอย่างเราจะทำขึ้นมาใหม่ น้ำตาลนะคะที่ปรุงนะคะเราจะใช้น้ำตาลของษฎานะคะ เพราะว่าน้ำตาลเราเคยใช้มาหลายยี่ห้อแล้วนะคะ แต่เราก็มาเลือกใช้น้ำตาลตาษฎา เพราะว่าน้ำตาลนี้ทำให้รสชาติมันหวานแล้วก็หอมพร้อมทั้งมีรสแบบกลมกล่อม ไม่ว่าจะใช้ปรุงอาหารหรือใช้ปรุงในเครื่องดื่ม ร้านเราก็จะมีเพจของร้านนะคะ ชื่อร้านริมทุ่งคาเฟ่นะคะ เบอร์โทร ศูนย์ เก้า เจ็ด ศูนย์ เจ็ด สาม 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 หนึ่ง สี่ หรือติดตามเพจของร้านเราได้ คือร้านเราจะหยุดทุกวันอังคารค่ะหนึ่งอาทิตย์จะหยุดหนึ่งวันคือหยุดทุกวันอังคารค่ะ นอกนั้นเราเปิดให้บริการทุกวัน ที่อยู่ของร้านเราก็คือสองแปดแปดนะคะ หมู่สอง บ้านเนินมะค่า ตำบลเพชรละคร อำเภอหนองไผ่ จังหวัดเพชรบูรณ์น้ำตาลษฎาเปลี่ยนแล้วรสชาติหวานหอมกลมกล่อม